สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะน้อย In France ค่ะคลิปนี้นะคะน้อยจะมาชวนเพื่อนๆนะคะย้อนเวลากันไปหาอดีตกันเลยค่ะเพื่อที่จะได้รู้ตัวตนของเรา มากๆยิ่งขึ้นนะคะทำให้เรารู้ว่าเราเนี่ยคือใคร ไอ้ที่ชีวิตที่เราเป็นอยู่เนี่ยมันพอใจหรือยังหรือว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตมากๆไอ้คนที่เป็นอยู่เนี่ยมันไม่ใช่เลยฉันไม่ชอบเลยฉันอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตที่มันดีกว่านี้ฉันอยากมีเงินมั่งคั่งร่ำรวยอยากมีบ้านยังไงอยากมีรถสีอะไร โอ้ชีวิตสุขภาพดีขึ้นอย่างไรนะคะ เพื่อนๆเคยสังเกตไหมคะว่าตัวเองเนี่ยทุกวันนี้ทำไมเราถึงมีพฤติกรรมแบบนี้นิสัยแย่ๆขี้บ่นขี้หงุดหงิดทำอะไรก็ผิดพลาดอยู่บ่อยๆไม่เคยประสบความสำเร็จเลยแล้วมีหนำซ้ำไอ้เรื่องที่เราผิดพลาดเนี่ยมันเป็นเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำอีกและทำไมไอ้ความเจ็บปวดของเราเนี่ยซึ่งเราไอ้เหตุการณ์แบบนี้มันเจ็บปวดกับเรามากแล้วมันก็กลับมาเกิดกับเราอีกบ่อยๆมากๆเข้า มันน่าสงสัยมากๆเลยบางทีน้อยก็สงสัยตัวเองทีนี้นะคะน้อยก็มาเจอ นี่ค่ะคลิปของดร.โจนะคะเป็นการนั่งสมาธิของดร.โจนะน้อยมาพูดในฐานะที่น้อยมีประสบการณ์นะน้อยไม่เป็นคนผู้รู้อะไรแล้วน้อยก็อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนฟังในฐานะที่แบบอยากแชร์ <laughs> ในฐานะที่เป็นคนที่ ค้นพบตัวเองโดยการนั่งสมาธิแล้วก็อยากจะมาแชร์กับเพื่อนๆด้วยใจจริงๆค่ะด้วยใจรักจริงๆนะคะยกตัวอย่างง่ายๆอย่างนี้ดีกว่าว่าเราเนี่ยมี2สถานะคือเด็กและผู้ใหญ่ในตัวของเราเองเด็กนี่คือหมายถึง ตัวเรานี่แหละจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้เราโตแล้วใช่ไหมแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยเพราะว่าในหัวของเราเหตุการณ์ซ้ำๆที่มันบ่มเพาะมาตอนเราเด็กอ่ะเราถูกเลี้ยงดูยังไงเคยถูกคนมาทำร้ายจิตใจยังไงหรือมีเหตุการณ์อะไรที่มากระทบกระเทือนหรือว่ามี สิ่งสภาพแวดล้อมอะไรที่มันหล่อหลอมเราให้เป็นแบบนี้ นั่นคือตัวตนของเราที่เป็นเด็ก แล้วผู้ใหญ่ล่ะผู้ใหญ่ที่น้อยพูดเนี่ยหมายถึงว่าจิตใต้สำนึกของเราค่ะ พลังในตัวเรานี่แหละค่ะ ซึ่งเป็นผู้ใหญ่ที่คอยดูแลเราอยู่คอยชี้แนะเรานะเคย มีเพื่อนเคยนึกไหมว่าแบบเฮ้ยมีเสียงแว่วบอกมาอย่าทำแบบนี้ ทำแบบนี้ไม่ดีนะหรืออะไรอย่างเงี้ยนั่นคือเป็นพลังหรือจิตใต้สำนึกหรือเราเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะซึ่งเป็นพลังที่คอยผลักดันเราอยากจะทำให้ช่วยเหลือเรา ซึ่งเราไม่เคยรู้เลย เราคอยแต่จะบอกว่า คอยหวังคนอื่นแฟนเราทำไมไม่รักเราฉันอยากได้รถแฟนเราทำไมไม่ซื้อให้เราฉันอยากมีแฟนรวยๆเหมือนคนอื่นเขาคอยถามคอยหาแต่คนอื่นให้เขาอะ ให้เรา แต่เราไม่รู้เลยว่าเราเนี่ยมีพลังมีจิตใต้สำนึกมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในตัวเราซึ่งเป็นผู้ใหญ่คอยดูแลเราอยู่เนี่ยเราไม่เคยรู้เลยเขารอเราอยู่นะเพื่อนๆเขารอเราอยู่เขาอยากให้เราไปพูดไปคุยไปขอก็สิ ไปถ้าเพื่อนเพื่อนทำได้สิ่งแรกที่เพื่อนๆทำเนี่ยน้อย รู้สึกมันน้อยอยากจะไปขอโทษเขาก่อนเลยครั้งแรกครั้งแรกอยากไปขอโทษเขาก่อนเลยว่าทำไมฉันไม่ได้ ขอโทษนะที่ไม่ได้เข้ามาคุยด้วยเลยไม่เคยเข้ามาพูดคุยไม่เคยรู้จักไม่เคยแบบใส่ใจเลยเคยคอยแต่เรานี่เองอ่ะจะทำร้ายเขาไปทิ่มแทงเขาให้เขามีความรู้สึก ที่ไม่ดี ต่อแต่นี้นะคะจากนี้ไปเราจะยกระดับจิตใจของเราให้ร่างกายซึ่งมีพลังของเราอยู่เนี่ยได้อยู่ในสู่ ร่างที่ มีภาวะสภาพที่เราได้ยกระดับจิตใจให้เขามีความรู้สึกดีๆเกิดขึ้น และคลิปนี้นะคะจะเป็นการนำพูดของดร.โจนะคะซึ่งน้อยจะเอามาทำ ใช้วิธีของดร.โจนี่แหละนำพาจิตไปเพื่อให้เพื่อนๆได้ไปพูดคุยกับตัวเองเอาเลยเพื่อนๆไปเจอกับตัวตนของตัวเองแล้วก็ บอกเขาว่าเราต้องการยังไง ต้องการอะไรในชีวิตนี้อยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรเอาพลังเนี่ยค่ะมาสร้างชีวิตของเราเอง และเรากล้า ใช้พลังในความกล้าที่อยากจะเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะเอาชนะภาพลักษณ์เก่าๆอดีตเก่าๆที่เราไม่ดีที่เราเจ็บปวดที่เราแบบแสนสาหัสลบมันออกไปสร้างภาพใหม่ออกมาให้มันปิดบังมันให้ได้ด้วยพลังของเราเองนะคะ แล้วหลังจากนั้นจากการที่เราได้สร้างภาพที่เราต้องการแล้วชีวิตที่สวยหรูแล้วเราก็ใช้ภาพนั้นน่ะมาทำต่อเพื่อนๆและวิธีการทำต่อของน้อยเนี่ยนะคะก็คือหาเวลาที่เรามีความสุขว่างๆอย่างเช่นน้อยเนี่ยนะคะน้อยก็จะใช้เวลาที่มีความสุขจากการจิบกาแฟตอนเช้าๆเนาะเราเวลาใจที่เรามีความสุขเราไม่คิดอะไรเราสมองเราไม่คิดอะไรเราไม่คิดอะไรเราไม่คิดอะไรเรามีความสุขมากๆกับการ ที่ได้จิบกาแฟในตอนเช้าช่วงที่มีอารมณ์ที่มีความสุขนั่นแหละเป็นการช่วงที่เราได้พูดคุยกับเขาแล้วมันจะทำให้ภาพที่เราสร้างไว้เนี่ยเกิดขึ้นเร็ว เป็นพลังและกลับกลายมาเป็นสสารเป็นสิ่งของแล้วเกิดขึ้นเร็วมากๆนี่เป็นเทคนิคที่น้อยมาแนะนำด้วยนะคะน้อยใช้วิธีตอนที่น้อยมีความสุขกับน้องหมาของน้อยอ่ะน้องไนท์ของน้อยอ่ะลูบไล้หลัง ลูบไล้ขนเขาแล้วน้อยมีความสุขมากน้อยก็จะสร้างน้อยก็จะนึกถึงทันทีภาพที่เราอนาคตที่เราขอเขาไว้ สร้างภาพไว้ให้พลังเราอ่ะปลุกออกมา แล้วหรือไม่ก็ตอนเช้าจิบกาแฟหรือว่าตอนที่เราเพลินกับต้นไม้น้อยชอบปลูกต้นไม้ตอนนี้น้อยกำลังเห่อไม้อวบน้ำเล็กๆเห่อดูเขาเติบโตแล้วเราก็มีความสุขแล้วเราก็จะนึกภาพชีวิตที่สวยหรูของเรา อย่างเงี้ยค่ะเป็นเทคนิคที่น้อยจะมาแนะนำแล้วคลิปนี้น้อยจะมานำพาเพื่อนๆด้วยโดยทางของดร.โจนะคะไปฟังเสียงคลิปนี้กัน
มาเถอะ จงมีพลัง มีแรงใจ ทำให้การตัดสินใจในครั้งนี้ เป็นสิ่งที่เราจะไม่มีวันลืม ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่จะปล่อยอดีตเป็นเพียงความเป็นไปได้ และปล่อยให้สนามแห่งความเป็นไปได้ ที่ไม่มีที่สิ้นสุด สะสางมันในแบบที่เหมาะสม ปล่อยมันไป ตอนนี้เราอยากจะเชื่อในมุมมองและอยากเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเราอย่างไร และมันจะรู้สึกอย่างไร ถึงเวลาแล้ว ที่จะเข้าสู่สภาวะการเป็นอยู่ใหม่ และปล่อยให้ร่างกายเราตอบสนองต่อจิตใจใหม่ เปลี่ยนแปลงพลังงานด้วยเจตนาที่ชัดเจน และอารมณ์ที่ยกระดับ เพื่อให้สสารถูกยกระดับขึ้นตามจิตใจใหม่ และขอให้การตัดสินใจในครั้งนี้ มีพลังงาน เหนือประสบการณ์ในอดีต และปล่อยให้ร่างกายของเรา เปลี่ยนแปลงไปตามจิตของเรา และพลังงานของเรา และเข้าสู่สภาวะการเป็นอยู่ใหม่ และทำให้ช่วงเวลาที่กำหนดตัวตนของเรา และปล่อยให้ความคิดที่ตั้งใจเอาไว้นี้ กลายเป็นประสบการณ์ภายในที่ทรงพลัง ที่มีพลังงานของอารมณ์ที่ยกระดับ ซึ่งกลายเป็นการทรงจำที่เราไม่มีวันลืม ลบล้างความทรงจำในอดีต ที่อยู่ในสมองและร่างกายของเราด้วยความทรงจำใหม่ มาเถอะ จงมีพลัง มีแรงใจ ทำให้การตัดสินใจในครั้งนี้เป็นสิ่งที่เราจะไม่มีวันลืม ตอนนี้ ปล่อยให้ร่างกายของเราได้ลองรสชาติอนาคต โดยการแสดงให้มันเห็นว่า มันจะรู้สึกอย่างไรถ้าเชื่อตามนี้ และปล่อยให้ร่างกายตอบสนองต่อจิตใจใหม่ แล้วเราจะมีชีวิตอย่างไร ในสภาวะการเป็นอยู่นี้ เราจะตัดสินใจอะไร เราจะมีพฤติกรรมอย่างไร ประสบการณ์อนาคตของเราจะเป็นเช่นไร เราจะใช้ชีวิตอย่างไร มันจะรู้สึกอย่างไร เราจะรักอย่างไร และปล่อยให้คลื่นความเป็นไปได้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด ก่อตัวเป็นประสบการณ์ที่มีชีวิตของเรา และเราจะสอนให้ร่างกายของเรารู้ว่า อารมณ์ของอนาคตใหม่ของเราจะเป็นอย่างไรได้ไหม มาเถอะ จงเปิดใจ จงเชื่อในความเป็นไปได้ จงมีพลัง ตกหลุมรักกับช่วงเวลานี้ และสัมผัสกับอนาคตนั้นในตอนนี้ และตอนนี้ จงส่งที่เราสร้างให้กับจิตที่ยิ่งใหญ่กว่า เพราะสิ่งที่เราคิดและสัมผัสในดินแดนที่เป็นไปได้นี้ ถ้าเราได้รู้สึกถึงมันอย่างแท้จริง มันก็จะเกิดขึ้นในอนาคต จากคลื่นแห่งความเป็นไปได้กลายเป็นอานุภาพในความเป็นจริง จากอวัตถุกลายเป็นวัตถุ จากความคิดกลายเป็นพลังงานกลายเป็นสสาร ตอนนี้ จงส่งสนามความเชื่อของเรา เข้าสู่แห่งจิตที่รู้วิธีการจัดการผลลัพธ์ ให้เหมาะสมกับเราที่สุด หว่านเมล็ดแห่งความเป็นไปได้ และตอนนี้ ความเชื่อและมุมมองที่สองเกี่ยวกับตัวเราและชีวิตของเราที่อยากจะเปลี่ยนแปลงคืออะไร และมันจะมีประโยชน์หรือไม่ที่จะเชื่อหรือมีมุมมองแบบเดิม ถ้าไม่มันก็ถึงเวลาแล้ว ที่เราจะต้องตัดสินใจด้วยความแน่วแน่ ถึงขนาดที่พลังงานของการตัดสินใจนี้ สูงพอที่จะทำให้ร่างกายตอบสนองต่อจิตใจใหม่ และการตัดสินใจครั้งนี้ ต้องเด็ดขาด และการตัดสินใจนี้จะกลายเป็นประสบการณ์ที่เราจะไม่มีวันลืม จงตื่นขึ้นมา และเปลี่ยนแปลงพลังงานของเรา เพื่อให้สสารถูกยกระดับขึ้นตามจิตใจใหม่ มาเถอะ จงมีพลัง และก้าวไปข้างหน้าด้วยพลังของเราเองและปล่อยให้พลังงานของการตัดสินใจนั้น เขียนโปรแกรมจิตใต้สำนึกในสมองของเราขึ้นใหม่ เปลี่ยนแปลงอารมณ์และพันธุกรรมในร่างกาย และทำให้การตัดสินใจนี้เหนือกว่าอดีตของเรา และปล่อยให้ระบบร่างกายของเราเปลี่ยนแปลงไปตามพลังงานของเรา จงมีแรงใจ และตอนนี้จงปล่อยความเชื่อนั้น ให้กับสติปัญญาที่ยิ่งใหญ่กว่า ปล่อยมันไป ทิ้งมัน ไว้กับสนามแห่งความเป็นไปได้ ปล่อยมันกลับไปเป็นพลังงาน ตอนนี้เราอยากจะเชื่อและมีมุมมองเกี่ยวกับชีวิตของเราอย่างไร และมันจะรู้สึกอย่างไร มาเถอะ ก้าวเข้าสู่สภาวะการเป็นอยู่ใหม่ และปล่อยให้ร่างกายของเรายกระดับขึ้นสู่จิตใจใหม่ และให้พลังงานของการตัดสินใจนี้เขียนวงจรประสาทในสมองของเรา และในร่างกายของเราขึ้นใหม่ และปลดปล่อยร่างกายไปสู่อนาคตใหม่ เราจะต้องรู้สึกถึงพลังงานใหม่ เพื่อกลายเป็นสิ่งที่อยู่เหนือร่างกาย สิ่งแวดล้อม และเวลาจงกลายเป็นความคิดที่อยู่เหนือสสาร และเราจะสอนร่างกายของเราว่า ความเชื่อแบบใหม่จะรู้สึกอย่างไร ที่จะมีพลัง ที่จะรู้สึกตื้นตันด้วยความยิ่งใหญ่ของตัวเราเอง ที่จะมีความกล้าหาญ ที่จะไร้เทียมทาน ที่จะรักชีวิต ที่จะรู้สึกไร้ขีดจำกัด ที่จะใช้ชีวิตเหมือนว่าที่เราได้อธิษฐานไว้เกิดขึ้นแล้ว จงมาเถอะ จงให้ร่างกายของเราในฐานะจิตไร้สำนึก ได้เห็นรสชาติอนาคต ส่งสัญญาณไปยังยีนใหม่ในลักษณะใหม่ พลังงานของเราอยู่เหนือปรากฏการณ์ของสสาร จงเปลี่ยนแปลงพลังงานและเปลี่ยนแปลงร่างกายของเรา มาเถอะ จงทำความคิดให้กลายเป็นจริง แล้วเราจะใช้ชีวิตอย่างไรในสภาวะการเป็นอยู่ใหม่นี้ และถ้าเราเชื่อในสิ่งนี้แล้ว เราจะตัดสินใจอย่างไร จะมีพฤติกรรมอย่างไร และจะมีประสบการณ์อย่างไรในสภาวะการเป็นอยู่นี้ และมันจะรู้สึกอย่างไรที่จะได้รับการรักษา ที่จะได้เป็นอิสระ ที่ได้เชื่อในตัวเองและในความเป็นไปได้ จงปลดปล่อยตัวเอง จงสร้างอนาคตนี้ด้วยพลังงานของเราเอง หมายความว่า เราได้เชื่อมโยงกับชะตากรรมใหม่แล้วเพราะที่ที่เราสนใจ คือที่ที่เราใส่พลังงานของเราไว้ จงมองไปข้างหน้า และให้อนาคตกำหนดตัวเรา แทนที่จะเป็นอดีต จงเปิดใจและปล่อยให้ร่างกายเปลี่ยนแปลงไปตามประสบการณ์ภายในของเรา และจำไว้ว่าสิ่งใดก็ตาม ที่เราสัมผัสและโอบรัดด้วยอารมณ์ ในดินแดนที่ไม่รู้จัก จะลดความเร็วขึ้นความถี่ของพลังงานลง จนกลายเป็นสสารในโลกสามมิติ และตอนนี้จงปล่อยวาง และปล่อยวางให้สติที่ยิ่งใหญ่กว่า จัดการในแบบที่เหมาะสมกับเราที่สุด และตอนนี้จงนำมือซ้ายมาแตะที่บริเวณหัวใจของเรา และจงอวยพรให้กับร่างกายของเรา ให้ยกระดับขึ้นสู่จิตใจใหม่ จงอวยพรให้กับชีวิตของเรา ให้เป็นส่วนขยายของจิตใจของเราจงอวยพรให้กับอนาคตของเรา ให้ไม่เป็นอดีตอีกต่อไป จงอวยพรให้กับอดีตของเรา ให้กลายเป็นปัญญา จงอวยพรให้กับอุปสรรคความทุกข์ยากในชีวิตของเราให้กลายเป็นสิ่งผลักดันไปสู่ความยิ่งใหญ่ และมองเห็นความหมายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังของทุกสิ่ง จงอวยพรให้กับจิตวิญญาณของเราที่ปลุกเราให้ตื่นจากความฝันนี้ และจงอวยพรให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวเราที่ช่วยขับเคลื่อนตัวเรา อยู่ภายในตัวเรา และอยู่รอบตัวเรา และแสดงจุดประสงค์ในชีวิตของเรา และสุดท้าย จงขอบคุณชีวิตใหม่ของเรา ก่อนที่มันจะปรากฏออกมา เพื่อให้ร่างกายของเราในฐานะจิตไร้สำนึก ได้สัมผัสอนาคตนั้นในตอนนี้ เพราะความรู้สึกขอบคุณ ก็คือสัญลักษณ์ที่บ่งชี้ว่าเหตุการณ์นั้นได้เกิดขึ้นแล้ว เพราะความรู้สึกขอบคุณก็คือ สภาวะสูงสุดแห่งการได้รับ และจงจำความรู้สึกนี้ไว้ ดึงการรับรู้กลับมาสู่ร่างกายใหม่ สู่สิ่งแวดล้อมใหม่ และสู่ช่วงเวลาใหม่ และเมื่อพร้อม จงลืมตาขึ้น